สวัสดีครับผม นะครับ วันนี้ก็จะมา วัดขนาดของผลลำไยนะครับเนาะ แปลงลำไยที่ใช้ มูลไส้เดือนและน้ำหมักมูลไส้เดือน สองอย่างนี้นะครับ ในการดูแลผลลำไยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ขนาดของผลลำไยก็อยู่ประมาณนะครับ 2.4 นะครับผม เซนโดยประมาณเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ผลลำไยใหญ่อยู่นะครับผม นะฮะ โดยเฉลี่ยนะครับเนาะ ก็จะมี 2.4 2.3 โดยปกติจะอยู่ประมาณสัก 2.4 นะครับผม นะครับ ก็ตัวนี้ ได้คุยกับทางพาร์ทเนอร์เนาะ ก็คือ ป้อก๊าตี้เปิ้นจะมาซื้อลำไยนะครับผม ในโมเดลฝากขายนะครับ เปิ้นจะเข้ามาเก็บหรือเข้ามาดูแหมรอบนะครับเนาะ ประมาณวันที่ 12 นะครับ ประมาณนี้ว่ามันดีเก็บละก่อนะครับเนาะ สามารถเก็บผลผลิตได้หรือยังนะครับเนาะ ถ้า สามารถเก็บได้ก็เก็บเลยนะครับ ถ้าราคาดีก็รีบขายเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าราคายังบ่กระเตื้องเตื้อ หรือว่ามันมีแนวโน้มตี้ราคาจะสูงขึ้น แล้วก็ลำไยสามารถทิ้งไว้ได้สักช่วงหนึ่งนะครับเนาะ หื้อมันใหญ่และมีน้ำหนักมากกว่านี้ ก็จะเก็บไว้นะครับ เอาไปเก็บหลังวันที่ 15 หรือวันที่ 20 อะไรอย่างประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ ภาพรวมๆ นะครับเนาะ ไอ้ตั๋วขนาดของผลลำไยก็นะครับ ก็อยู่ตี้ประมาณ 2.4 2.3 ณ ตอนนี้นะครับเนาะ ณ วันนี้นะครับเนาะ แล้วก็พยายาม หื้อน้ำนะครับเนาะ แล้วก็น้ำหมักมูลไส้เดือนทางดินไปเรื่อยๆ นะครับผม จนก่อนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับ มาดูว่า ผลจะมีน้ำหนักประมาณเต้าใดนะครับเนาะ แล้วก็ขนาดจะไซส์อัพไซส์ใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับเนาะ